นิทานเรื่องพูดเล่นเป็นจริง เมื่อครั้งก่อนนานมาแล้ว มีแมวตัวหนึ่งมาเที่ยวหาปลาตามทุ่งนา ได้ปลามาสองตัว มันจึงคาบไปนั่งกินอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปลาอีกตัวหนึ่งมันวางไว้ข้างหน้า แต่อยู่บนต้นไม้นั้นก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่ง มันจับอยู่ข้างบน มันดูแมวกำลังกินปลาอยู่อย่างเอร็ดอร่อย พอแมวเผลอ อีเหยี่ยวก็บินโฉบลงมา ตีนขยุ้มเอาปลาตัววางอยู่ บินหนีไปต่อหน้าแมว แมวมันไม่รู้จะทำอย่างไร มันจึงพูดขู่ส่งเดชไปว่า อย่าเอาไปเลย ถ้าเอาไปไม่ขี้เกียจเอาคืนมาส่งหรอ เหยี่ยวได้ยินแมวพูดดังนั้น จึงสงสัยในคำพูดของแมว มันคิดว่าแมวตัวดีมันจะมีดีอะไรของมัน จึงพูดอย่างนี้ เหยี่ยวเลยไม่กล้ากินปลาตัวที่ขโมยของแมวมา มันจึงเอาปลาไปซ่อนไว้บนต้นไม้อีกต้น มันคิดอยู่ผู้เดียวว่าเราต้องไปหาผู้ที่เก่งกว่าสิ่งหลายในโลก เพื่อไปถามดูว่าแมวมันว่าดังนั้นมันมีความหมายว่าอย่างไร ถ้าเราไม่เอาไปส่งมันจะเป็นอะไรไหม เหยี่ยวคิดอยู่นาน จึงคิดได้ว่าสิ่งที่เก่งกว่าทุกอย่างในโลกคือตะวัน มันจึงรีบบินขึ้นไปโดยเร็ว พอไปถึงไม่รอช้า มันเล่าความเป็นมาให้ตะวันฟัง ท่านตะวันผู้เก่งกล้า ว่าอะไรทั้งโลก ข้ามีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือ ข้าได้ไปลักเอาปลาของแมว ที่มันกำลังนั่งกินอยู่ แล้วแมวมันจึงพูดตามหลังมาว่า เอาไปเลย ถ้าไม่ขี้เกียจเอามาส่งคืน แมวมันว่าดังนั้น ขอให้ท่านผู้เก่งที่สุดกว่าทุกอย่างในโลก ขอให้ท่านบอกให้ข้าเข้าใจด้วย ตะวันจึงตอบเหยี่ยวว่า เหยี่ยวเอ๋ย ข้านี้ก็เก่งอยู่ดอก แสงของข้าสามารถส่องลงไปบนพื้นโลก ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้รับประโยชน์จากแสงของข้า แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาเก่งกว่าข้ายังมี สิ่งนั้นก็คือก้อนเมฆ เขาจะมาบดบังแสงของข้าอยู่ตลอด บางทีเขาจะมาบังอยู่ตั้งสามวันเจ็ดวันก็มี ดังนั้นเจ้าจงไปถามก้อนเมฆเอาเองเถิด แล้วเหยี่ยวก็บินไปหาก้อนเมฆ พอไปถึงก็เล่าถึงก้อนเมฆดังที่เล่าให้ตะวันฟัง ครั้นก้อนเมฆทราบความประสงค์ของเหยี่ยวแล้ว จึงกล่าวว่าเหยี่ยวเอ๋ย อันความเก่งของตะวันนั้น เขาสู้ข้าไม่ได้ดังตะวันว่านั่นแหละ แต่ที่เก่งกว่าข้ายังมีอีกอย่างหนึ่ง เขานั้นก็คือลมนั่นเอง ลมเขาจะมาพัดเราอยู่ตลอดเวลา บางวันเราสงสารในมนุษย์พื้นโลก โดยเฉพาะพวกชาวไร่ชาวนาที่ทำงานอยู่กลางแสงแดดที่ร้อนจัด ครั้นเราลอยไปบดบังแสงที่ร้อนให้ เขาก็ดีอกดีใจ ร้องสรรเสริญขอบคุณ และอยากให้อยู่นานๆ แต่แล้วเจ้าลมนี่แหละ เขาก็มาพัดเราไปเสีย เขาจะพัดเราไปทุกวันจนไม่เป็นสุข ข้ายอมเขาและเขาก็เก่งกว่าเรา เหยี่ยวจงไปถามเขาเถิด เหยี่ยวได้ยินดังนั้น จึงถามเมฆว่าแล้วจะให้ข้าไปที่ใดถึงจะพบเขา เจ้าจงไปหาหัวหน้าใหญ่ของเขาเลย เขาชื่อพระพาย แต่ไม่มีผู้ใดมองเห็นตัวของเขาดอก แต่ถ้าเจ้าไปถึงปากถ้ำใหญ่ จะเห็นลิงตัวหนึ่งนั่งอยู่เหนือปากถ้ำ ชื่อลิงลม เมื่อเข้าไปในถ้ำแล้ว เจ้าจงร้องถามไปเลย แล้วเสียงของเขาจะดังออกมา แต่ถ้ามองไม่เห็นตัว ถ้าไม่มีอะไรสงสัย เจ้าก็ถามไป แล้วเขาก็จะตอบทุกอย่าง ถ้ำที่ว่านี้อยู่ที่เขาช่องลม อยู่ใกล้กับทะเล เจ้าบินไปทางทิศใต้ไม่นานก็จะถึง เมื่อเหยี่ยวทราบทุกอย่างตามคำบอกเล่าของเมฆ มันไม่รอช้า รีบบินดิ่งไปทันที เมื่อไปถึงปากถ้ำ ก็เห็นลิงตัวใหญ่นั่งอยู่เหนือปากถ้ำ จึงรีบเข้าไปในถ้ำไปไม่ไกลเท่าไหร่นักก็เป็นที่โล่ง มีแสงสว่างเหมือนแสงไฟ แล้วเหยี่ยวก็หยุดอยู่ที่นั่น แล้วก็ร้องถามไปว่า ท่านพระพายผู้ยิ่งใหญ่และเก่งที่สุดในโลก ท่านอยู่ที่นี่หรือ มีเสียงตอบดังออกมาว่า เออ ข้าอยู่ที่นี่ เจ้าเป็นใครมีเหตุอันใด จึงมาถามหาเรา เหยี่ยวรีบตอบขึ้นว่า ข้าผู้น้อยคือเหยี่ยว มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือ ข้าได้ไปลักเอาปลาของแมวที่นั่งกินอยู่ พอข้าบินหนีไป แมวก็ร้องตามหลังว่า เอาไปเถอะ ถ้าไม่ขี้เกียจเอาคืนมาส่ง ข้าจึงสงสัยว่า แมวทำไมถึงว่าอย่างนั้น เสียงพระพายพูดว่า เจ้าเหยี่ยวเอ๋ย ข้าก็เก่งกว่าสิ่งใดในโลก ดังเจ้าว่านั่นแหละ ไม่ว่ามนุษย์และสัตว์ในโลกนี้ ถ้าไม่มีข้าแล้ว เขาก็จะตายทั้งหมดเลย เพราะไม่มีลมหายใจ แต่เขาเหล่านั้น ส่วนมากจะมองข้ามคุณของข้าไป เช่นพวกมนุษย์ เขาจะไปพึ่งพานับถือสิ่งอื่นๆ เขาจะไปนับถือกราบไหว้พวกผีสางนางไม้เทวดา และอีกอย่างหลายอย่าง บางคนก็ไปกราบไหว้ต้นไม้ใหญ่ ไปขอหวยขอเบอร์ เขาไม่เคยกราบไหว้และนึกถึงบุญคุณของเราเท่าใดนัก แต่เราก็ช่วยพวกเขาตลอดไป ส่วนเรื่องจะให้เราช่วยเจ้าตามที่สงสัย คำพูดของแมวนั้นเราคงช่วยไม่ได้ เพราะสิ่งที่เก่งกว่าเรานั้นก็ยังมีอีก เขานั่นคือโพน เขาเก่งกว่าเรามาก เขาพัดเรามาเป็นร้อยปีพันปี เขาไม่เคยสะทกสะท้าน แต่ต้นไม้ใหญ่ บ้านเรือนและตึกอันใหญ่โต เราก็พัดกระหน่ำพังทลาย แต่โพนเราพัดแรงขนาดไหนก็ไม่ไหวติงแม้แต่น้อย เขาเก่งกว่าเราจริงๆ เจ้าจงไปถามเขาเลย ฝ่ายเหยี่ยวสงสัยก็ถามว่าท่านพระพายโพนนั้นคืออะไรเขาอยู่ที่ไหน พระพายตอบว่าโพนนั้นบางท้องที่เขาจะเรียกว่าจอมปลวกหรือเนินดิน แต่แล้วก็อันเดียวกัน มันมีอยู่ทั่วทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนา ป่าดอน มีทั้งเล็กและใหญ่ เจ้าจงไปหาดูเองเถิด เมื่อเหยี่ยวรู้ดังนั้น มันรีบบินออกจากถ้ำโดยเร็ว มันบินตระเวนไปหลายแห่ง จึงไปพบโพนใหญ่ลูกหนึ่ง ตั้งอยู่กลางทุ่งนา พอไปถึงก็ถามขึ้นว่า ท่านโพนผู้ยิ่งใหญ่ เก่งกว่าสิ่งใดในโลก ข้ามีข้อข้องใจสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง อยากจะถามท่านว่า แล้วมันก็เล่าไปดังที่เล่าให้ตะวันก้อนเมฆและพระพายฟัง เมื่อโพนรู้และเข้าใจความประสงค์ของเหยี่ยวแล้ว จึงตอบเหยี่ยวไปว่า เหยี่ยวเอ้ย เรานี่เก่งกว่าทุกอย่างในโลก อย่างที่เจ้าเล่ามาจริง แต่ที่เก่งกว่าเราก็ยังมีอีก เหยี่ยวถามว่าสิ่งที่เก่งกว่าโพนนั้นคืออะไร โพนตอบว่าสิ่งที่เก่งกว่าเรานั้นก็คือพวกหนู หนูมันรบกวนเราจนไม่มีสุข มันจะขุดมาคุ้ยมาเจาะจนเราเป็นรูทั่วตัว เราก็ไม่สามารถห้ามเขาได้ ดังนั้นถือว่าเขาเก่งกว่าเรา เจ้าจงไปถามเขาเถิด ครั้นแล้วเหยี่ยวก็จึงไปถามหาหนู โดยไปเฝ้าอยู่ปากรูของหนู เมื่อถึงเวลาหากินหนูก็ออกมา เหยี่ยวพอเห็นหนูออกมาจากรู ก็ถามว่า ท่านหนูผู้เก่งกล้ากว่าใครในโลก เรามาหาท่าน เพื่ออยากจะถามข้อสงสัยอย่างหนึ่ง หนูเมื่อได้ยินคำยกย่องว่าเป็นผู้เก่งกล้ากว่าใครในโลก ก็หลงตัวเองว่าตัวเองนั้นเก่งจริง จึงพูดด้วยความภูมิใจ เออ เจ้ามีข้อข้องใจอันใดบอกข้ามา เราจะช่วยให้สบายใจ หายข้องใจไม่มีปัญหา แล้วเหยี่ยวก็เล่าว่ามีแมวตัวหนึ่ง ได้ยินว่าแมวมีอาการตกใจ เหลียวหน้าเหลียวหลังกระซิบเหยี่ยว พูดค่อยๆ เรื่องมันเป็นยังไง แล้วเหยี่ยวก็เล่าต่อไปว่า แมวตัวนั้นมันได้ปลามาสองตัว มันเอามานั่งกินอยู่ใต้ร่มไม้ ตัวหนึ่งมันวางเอาไว้ข้างหน้าของมัน ข้าจับอยู่กิ่งไม้บนหัวของมัน พอแมวมันเผลอ ข้าก็บินโฉบตีนขยุ้มปลาตัวหนึ่ง ที่มันวางไว้แล้วก็บินหนีไป แมวมันก็ร้องตามหลังว่า เอาไปเลยถ้าไม่ขี้เกียจเอามาส่ง แมวมันว่าดังนั้น ถ้าเราไม่เอาคืนมันจะเป็นอะไรไหม หนูตกใจกลัวตอบเหยี่ยวว่า เจ้าจงเอาไปส่งมันเร็วๆที่ที่ข้ามาขุดรูอยู่นี่ก็กลัวไอ้แมวนี่แหละ พอแมวได้เหยี่ยวได้ยินดังนั้นก็กลัวมันก็คิดว่าแม้แต่ผู้ที่ว่าเก่งที่สุดในโลก ยังกลัวแมวขนาดนี้ มันจึงรีบเอาไปปลาที่ซ่อนไว้ไปคืนส่งแมวทันที พอมันเห็นเหยี่ยวเอาปลามาคืน ก็พูดว่า ว่าแล้ว ว่าแล้ว และมันก็คิดในใจว่า พูดเล่นๆก็เป็นจริง